หัวแร้งหนึ่งคนละทีหัวแรงหนึ่ง,อง,งไอ้นี่มันยี่สามวะเอายี่สามยี่สาม,สามเจอกูมาทีมกูใครเป็นแครรี่เหใครจะมิดไปที่แม็กนัดก่อนแล้วยี่สามบอกกูชอบให้กูแครรีดด่โดนยี่สามหรือเปล่าแกนยูเปลี่ยนอไม่คุยกับกูสักคำหนึ่งกว่าพีเดน่ากูไอ้สัปอ้วน ยี่สามต้องไปที่ PA โอ้ยยี่สามลัดปีกเกตแม่เลยเห็นซิมเบอร์แมกนัตออฟเลนเลยี่สามเหลือแค่จัก,กรนัดตัวเดียวที่เล่นได้รา,รายยี่สิบสามมอฟฟริงชนเลนยี่สิบามไงวะพาไปสองมิลีวะ่ะมอฟฟริงซิกเนเจอร์จริงๆมันต้องออกดจักรกนัดแล้วเว้ยเอ้มันต้องออกด PA เว้ยจริงกูไปกด PA กูจะออกดซิมเบอร์ซะนะ Jendi. Main an of lane. Protect the the Baten mo ah. Sige, na. na, na Ito na pala MMR na ya, เอาแล้วเอาแล้วครับอินเตอร์เนชั่นแนลเกมมิ่งอินเตอร์เนชั่นแนลมาแล้วบอยก็บัดดิงมาแล้วนี่กันดูสภาพของตัวอะไรฮันเดาเกละหน้อัพเดนมันหวนไหมลานั่นนี่กี่นานะมาล็กสุ Ayaw na lang mga kampi ko sa akin Baka okay. Mira na lang ah hero, di pa manalo Hey hit this once You uh -huh. He will die bro খেল্ডল সেকেন খেলনি If he jumps, we can kill Don't let him pull uh, Let me pull, we have stuff Oh yeah! I'll pull this Hit once That's it, that's it, I for Oh Can we use on the is Yeah, he no jump, he no jump

Can you help me? Bakit First kill at least. So à, can pressure him. Wow, yeah, yeah, team farm, chơi đây hết He stack, he stack, he gonna pull, he stack. Yeah. Sorry. Oh my god. We can go. Đợi đi, đợi đi, ไปลมจ้าเจอกูเชิญ <centimet> คีฟ <anak> ก <lonely> <t discoveries> <t serves> ับ <disciple> พี่ทิมไปี่ยิบสาดจะอ้วกพี่ทิมเขารู้มากด้วยแม่ใครมนกดกันป้อมวะจะไปวีเปอร์ไม่สักซะ สอบระับล่างสุดวะนะพ่อไอ้ท้ายงันเล็กเลเองโมลี่มากล p i m bro l d p r e s s u ต่ออึดอัดกูบอกเลยปิบสาอกูอึดอัดพีดีผมอึดอัดไม่ไหวแล้ว Take us missing. Take us here. I'm skill right now. Never mind. May stop this Yes. Dela One more. One South, south.

ทำอะไรไม่ได้ได้ได้จนโงากนนักตบไม่ได้ปะตายโอ๊ยลักได้แค่นี้แหละทำอะไรมากมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่รัปาจกรบิกไปเดมกรีแก่น่ ไ่ดปยี่ยตตัักกไไปปปสิบสาม uh> ไปข้าป่าท well ี่อยู่ของมึงอ่ะหมดเวลาเลยไปแล้วครับที่สามไม่ต้องไปไยอมคุยกับพวกมันดรอกเบรคีมหรือได้เข้าที็นสีอ่ะแล้วอ่ะแล้วมีเบร์แคนทีมอาจจะมีสะดุ้งเกิดขึ้นในป่า ชื่อขึ้นเบาเย็แม่ชื่อไม่ขึ้นต้องุพิเเกมจะชนะยี่สิบสามปะครับชนะสิปีเอเ่เ็นเลนต์ ย3บไปไหนบอกกูทีว่า,าลเวโอ้โหพวกวบไปด้วยยยัิบสามอห่อยไปอาต่เาไเอาไดิกฮอลตันต์ต่อปะมาดรมากตร้บอสยนะ let's go. Where the tree, dude? Oh, where's the tree? Bomb Saba. Mine's Palang Mine. Bounty, bounty. Coming, coming. Block, naka block na yung top jungle. We can push bottom.

สละเดซส่เซโลเลยต้องไวลี่บีอาร์มอร์คอดไนซ์เอไม่ม no> ีสองบ้องอาต้ันแหละ take you, you take clip ah, me, okay, you take, take me. Coming top. Tra tra tra. I get dagger, I get dagger. Major late lang sa wala ta. Are we gonna fight bounty or? Ah, uh, malalaso ko to. Ay gago, nag TP siya. 25 Ay, abot ko, abot ko. Ata. Oh shit. Bati bar, bati bar, bati bar. Sentry coming pa lang. Tong ina mo na matay okay,

บอมบ่ i ต <a> uh, <Tra> ่อโอ้ดักล่ n ท่าพอด t Timber here a n second, 2 seconds uh, go, My God I didn't see that bomb so much here โอ้โหแย้แม่ระเบิดแย้แม่ห้ามไม่ทันด้วยเมื่อกี้ส We expect that molan hey, PA, dan molan talaga dito <laughs> just farm right, all <laughs> <laughs> Indivision, you top farm, no TP, no TP, you TP top, someone TP top, yeah. yeah farm top, someone sayang, ayo, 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 you want to go top or not, bet, yeah, I can, I'll just check the roof first. Are I'm gonna to the mid. I we Why is it AP? No, no, no. Try to connect PA. If I scan this guy, I guess you need cloak. Bro, they can kill you. Take Ah, timber. What's up? What's เอ้ยนอบะมินี่มั้งรูบิคามิงะมายกอสไลด์พิงเอาบุ๊คูเจ็บแม่เลือดกูสองพันน้องพี่น้อพี่กูมีบัจรุโตมันกันเวทแล้วไอ้มันการเวทประมาณนิดนึงกัติดสเตนอ่ะกูเลยไม่ซื้อฮุ้ด้วยแต่ไม่เป็ลกมันใช้ทุกอย่างเลยกูไปละ Bye -bye. You want to fight or not? Try to force him up. I don't have big. Nah, nah. okay. there's a bomb, he, he not gonna do that. Okay. I only have one sentry

There's a lot of bomb, bro. You don't have much resistance. You want to try smoke or not? Let's go, I'm here. Yeah, where, are smoke on already. Come on, come on, come on. Oh my god! <laughs> <laughs> you guys wanna go? Oh, tara, tara. เราไปตานะเอะ็กลำฮาวิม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 เดี๋ยวเซบอมเดี๋ยวเซบอมเดี๋ยวมันหาอาวุธก่อนยัดแม่ใส่ประจับม,มันเป็นการสเปซไม่ให้ไปไอ้นี่เว้ยไม่ให้มันไปช่วยยี่สิบสามเว้ยให้มันใช้ท,ท่าเอาทราบใส่กูกูไม่เข้าใจหรอยพวกงู

พอขาดไปมึงอ่ะไอวิวไอวิวไอวิวอียวดิอียวดิไนส์ไนสยอมนะัองน้นภาพชนะไม่มีละเิงของพีเลยจะอ้วกจริงกูจะบอกมึงให้เดี๋ยวส่งบอมแค่นนท์ไอติงโนเซนท

คอขาดอีกแล้วจะดุงไงยัดแม่เิดีปศกูเป็นไงล่ะเัดมึงฟังคนนะยัดออเลนไหน่อยยัดขาขวาเร่ก็เก่งยัดแม่แอนสแนแอนสแน Mày chạy mày nghĩ ê mày được đi lấy đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không เอามันโยนได้ประมาณสักสี่ห้าพัน่ะสี่ห้าพันมามันโยนได้ร้อยหกสิบกว่าเกมอะแบบติดต่อกันแล้วเอามันก็ยังเจ็ดพันอยู่อะมันโยนได้ประมาณร้อยหกสิบกว่าเกมเอามันก็ยังเจ็ดพันอยู่อะถ้ามันเอามาลลี่สองอะมันโยนห้าพันมันก็เลยเจ็ดพันอะเมือยงเอาชิงโชคไอ้สองไอ้สัูบอกมึงแล้วมาเยอะมันไม่ดีเืลยลุกทีผมไม่เอาเย่เลย เฮ้ยนั่นดีนจ้องตาชุดนี้บุรี23จะจัดเลยไปลากไปอย่างไหานาป้อมเลยโยพาสไอไ้สัตว์กูทำคลิปดีไอ้ทีมมันเป็นงานเจิงคลิปมันตู้กูไม่ได้เลยลูบิ้มันมาโดนให้ไม่ไหวมันมึนเจิงคลิปในเรื่องมันโหดจัดเลย23่สามจะอ้วกอไอสัตว์

มันทำคลิปไม่ได้เว้ยรูบิกซับห้ามขยะมึงเลือกรูบิกซับห้าแค่นี้มันต้องเล่เลือกอีฝั่งได้เว้ยเอาไล่เล่นง่ายจริงวะแค่ที่เราได้เปลี่ยนกวาคือแบบอิซิออสอะ <c oughs> โอจีต้องการคุณ